มาชนชนชน
โอเคครับ
ชน
อื้อหือ เฮ้ยกินเหล้าบ้านเองนี่แบบโคตรมีความสุขเลยว่ะ แต่เสียงเดียวอ่ะกับแกล้มใกล้หมดแล้วอ่ะ เออให้เมียเองทำกับแกล้มเพิ่มดิ
อ๋อคุณออกมาพอดี ช่วยไปทำกับแกล้มให้หน่อยสิ
ฉันไม่ทำอยากกินก็ทำเองสิ
เอ๊ะนี่คุณมันยังไงกัน ผมบอกให้ไปทำก็ไปทำสิเร็วๆคุณไม่เห็นหรือไงกับแกล้มมันใกล้จะหมดแล้วแล้วผมกับเพื่อนๆจะกินอะไร
ถ้าเพื่อนคุณอยากกินก็ให้มันกลับไปกินที่บ้านสิจะมารบกวนคนอื่นเขาทำไม
นี่คุณกล้า
เออส่งส่ง พอดีพี่นึกขึ้นได้ว่าพี่มีธุระด่วนอ่ะ พี่ขอตัวกลับก่อนนะ ไปนัดคุณไปเรากลับเถอะ
กลับก่อนนะพี่
เฮ้ยอย่าลืมอย่าลืมหยิบกระเป๋า
เฮ้ย พี่ นี่คุณทำอะไรลงไป คุณกล้าหักหน้าผมต่อหน้าเพื่อนๆผมเหรอ
ใครใช้ให้คุณพาเพื่อนมันกินเหล้าที่บ้านแล้วมาใช้ฉันทำนู่นทำนี่ล่ะ ฉันทำงานบ้านทุกวันก็เหนื่อยพอแล้วแล้วยังต้องมารับใช้คุณกับเพื่อนคุณอีกเหรอ
ทำไม ผมเป็นคนหาเงินเข้าบ้าน เงินที่คุณใช้ก็เป็นเงินของผม ถ้าคุณอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็หย่ากันไปเลย
อย่าก็อย่าสิ ฉันแต่งงานกับคุณเพื่อมาสร้างครอบครัวกับคุณไม่ใช่มาเป็นทาสรับใช้คุณ ทำไมคุณต้องเอาเรื่องเงินมาอ้างว่าฉันใช้เงินของคุณด้วยทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันใช้ก็เพื่อบ้านหลังนี้ แล้วอีกอย่างถ้าฉันไม่ดูแลบ้านให้คุณแล้วคุณจะออกนอกบ้านไปทำงานได้ยังไง ถ้าฉันไม่ต้องซักผ้าทำกับข้าวทำงานบ้านทุกอย่างฉันก็ออกไปทำงานนอกบ้านได้เหมือนกัน
นั่นก็ออกไปเลยสิ คุณจะมาเกาะผมเหมือนปลิงดูดเลือดดูดเนื้อผมแบบนี้ทำไม
ฉันไปได้เหรอแล้วลูกล่ะใครจะดูแล พ่อแม่แก่ขนาดนั้นเดี๋ยวก็เจ็บเดี๋ยวก็ไข้ใครจะดูแล งานบ้านล่ะใครจะเป็นคนทำ คุณคงคิดสินะว่าฉันอยู่บ้านเฉยๆแล้วจะมีความสุขจะสบาย แต่ที่ไหนได้มันเหนื่อยยิ่งกว่าออกไปทำงานนอกบ้านซะอีกในสายตาของคุณคงมองว่าฉันเป็นผู้หญิงที่ไม่ทำอะไรเลยคอยสูบเลือดสูบเนื้อแต่คุณในสายตาของลูกคงมองว่าฉันเป็นแม่ที่โวยวายเรื่องมากในสายตาของคนอื่นคงมองว่าฉันเป็นผู้หญิงที่โชคดีอยู่แต่บ้านไม่ต้องทำอะไรเลยแต่ใครจะไปรู้ว่าสิ่งที่ฉันเป็นอยู่ในตอนนี้มันรู้สึกเหนื่อยและลำบากแค่ไหน ส้ง เงินฉันหมดแล้วอ่ะ โอนให้ฉันหน่อยสิ
ฮะ ขอเงินอีกล่ะ คุณเอาแต่ขออยู่นั่นแหละขอจนผมจะหมดตัวอยู่แล้ว นั่น ลูกร้องไห้แล้วเป็นแม่ภาษาอะไรปล่อยลูกร้องไห้ได้ไงเนี่ยไปดูลูกเลยไป ไปสิ
ค่ะ ส้ง คุณไม่ไปได้ไหม วันนี้ ฉันรู้สึกปวดหัว คุณอยู่บ้านช่วยฉันเลี้ยงลูกเถอะ นะ
ผมนัดเพื่อนไว้แล้วถ้าคุณมีอะไรก็โทรมาแล้วกัน
ฉันทุ่มเททำเพื่อคุณมาเป็นเวลาสิบสิบปีแต่สิ่งที่ฉันได้รับคุณมองแค่ว่าฉันเป็นผู้หญิงที่ไม่ทำอะไรเลย หาเงินใช้เองก็ไม่เป็นแล้วคุณก็คิดว่าฉันเป็นผู้หญิงที่นิสัยไม่ดียิ่งอยู่ยิ่งขี้เหร่ยิ่งอ้วนยิ่งพุงใหญ่ขาใหญ่ไม่ได้สวยใสน่ารักอย่างเมื่อก่อนแล้วใช่ไหมฉันรู้ตัวเองมาตั้งนานแล้วล่ะ
เออ หลิน มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ
คุณรู้ไหม ว่าฉันอยากเลิกกับคุณมาตั้งกี่ครั้งแล้ว แต่สิ่งที่ฉันต้องทน ก็คือลูก ทุกอย่าง ฉันทำเพื่อลูก คุณคงไม่รู้ ว่าในโลกใบนี้ มีผู้หญิงอีกตั้งมากมาย ต้องทนกับผู้ชายคนหนึ่งก็เพราะลูก เพราะคำว่าอยากให้ลูกมีพ่อ ต่อให้เขาต้องทนกับสันดานผู้ชายคนนั้น ไม่ว่าผู้ชายคนนั้น จะไปดื่มเหล้าไปเล่นการพนัน หรือไปมีเมียน้อยเขาก็ต้องทน ผู้หญิงบางคน ต้องเอาทั้งชีวิตเพื่อทิ้งให้กับผู้ชายแค่คนเดียว และที่หนักไปกว่านั้น ผู้หญิงบางคน ต้องทนให้ผู้ชายทั้งตีทั้งซ้อม แต่เขาก็ไม่กล้าหนีจากผู้ชายคนนั้นไปไหน เพราะคำว่าลูกไง สิ่งที่ฉันพูดมาทั้งหมด ฉันไม่ได้เหมาว่าผู้ชายทุกคนจะเลวไปหมดหรอกนะ ผู้ชายดีๆก็มี แต่ที่แน่ๆ ผู้ชายดีๆพวกนั้น มันไม่ใช่คุณ
เออ
หลังจากวันนั้นฉันก็ตัดสินใจออกมาทำงาน ส่วนเขาเริ่มจะไม่ค่อยชิน ที่ไม่มีฉันคอยทำนู่นทำนี่ให้ โอเคค่ะ ค่ะ ฉันจะไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
นี่ คุณ จะไปไหนอีกแล้วอ่ะ งานบ้านก็เยอะแยะคุณไม่คิดจะทำบ้างเหรอ
ตอนนี้ ฉันก็ทำงานแล้ว เป็นคนหาเลี้ยงดูครอบครัวเหมือนกัน ส่วนเรื่องงานบ้าน เราก็แบ่งกันทำคนละครึ่งแล้วกันเนาะ หรือถ้าคุณไม่อยากทำ ก็หาแม่บ้านมาทำสิ เงินเดือน เราก็ออกกันคนละครึ่ง ฉันจะไปทำงานที่ต่างจังหวัดนะ
ลิง
คุณไม่ไปได้ไหม อยู่บ้านเลี้ยงลูกเถอะ ตั้งแต่คุณไปทำงานผมหลับไม่สนิทสักคืนเลย ที่สำคัญ บ้านก็รกรุงรังไปหมด
ตอนที่ฉันดูแลบ้าน ดูแลคุณ ดูแลลูก ตอนนั้น ทำไมคุณถึงไม่เห็นค่าฉันบ้าง
เออ คือผม คือผมขอโทษนะครับหลิน
คุณเคยว่าฉันเป็นปลิงไม่ใช่เหรอ ตอนนี้ ฉันก็ทำงานได้แล้วไง คุณน่าจะดีใจนะ ที่จะไม่มีคนมาคอยสูบเลือดสูบเนื้อคุณแล้วอะ
ที่ผ่านมา ผมไม่เห็นใจคุณ ผมมันไม่ดีเอง แต่ หลิน ผมก็รักคุณนะ คุณไม่ต้องไปทำงานแล้วได้ไหม
คุณบอกว่ารักฉันงั้นเหรอ แต่ทำไม ฉันถึงไม่รู้สึกถึงสิ่งนั้นเลยอะ ทุกๆครั้ง ที่เราทะเลาะกัน คุณก็เอาแต่บอกว่า ผมขอโทษ ผมผิดไปแล้ว ผมจะปรับปรุงตัว มันก็เป็นแบบนี้ทุกครั้ง แต่สุดท้าย ฉันก็ให้อภัยคุณทุกครั้ง แต่ทำไมครั้งนี้ ทำไมฉันถึงไม่รู้สึกอะไรเลย ใจของฉัน เย็นเหมือนแช่แข็งมาเป็นปี สิ่งที่ฉันต้องการในตอนนี้ ไม่ใช่แค่ต้องการออกไปทำงานนอกบ้าน แต่ฉันต้องการ ศักดิ์ศรีความเป็นลูกผู้หญิงของฉันคืน เราหย่ากันเถอะ ส่วนเรื่องลูก รอให้ฉันกลับมา เราค่อยมาเคลียร์กัน ยังไงก็ ฝากคุณดูแลลูกหน่อยแล้วกัน
เออ หลิน